วันนี้พามาชมรถคลาสสิกยอดนิยมนะครับ มากับคลาสสิก 500 คันนี้ปี 2016 นะครับ รถเจ้าของเดียววิ่ง 6,300 กิโลเท่านั้นนะครับ เอาใจขายสายคลาสสิกกันนิดนึงนะครับวันนี้ เดี๋ยวพามาดูกันนิดนึง ยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ ได้ของ IRC Grand High Speed ขนยางยังอยู่เลยนะครับ ท่อโครเมียมเงาๆใหม่ๆ ผมมาด้านบนนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบาะแต่งนะครับ แล้วก็เบาะคนซ้อนแต่งเหมือนกัน มีพนักพิงหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ตามชมตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ รถโคตรสวยเลย บังโคลนหน้าพร้อมป้ายแต่งนะครับ Royal Enfield สวยงามจริงๆ โอเคถมมาด้านบนนะครับ ก้านเบรกก้านคลัตช์นะ ได้ยี่ห้อ Libero Moto นะครับ พร้อมกับปลอกแฮนด์แต่งซ้ายขวานะครับ ปลอกเดิมรู้สึกจะเป็นสีดำนะ สวยงามเลย เป็นรถที่น่าใช้น่าขับมากๆเลยนะครับ ดูสีถังนิดนึง สวยเงาวิ้งเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆใหม่ๆพามาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ใหม่กริป มีขาตั้งคู่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล้อซี่ลวดใหม่จริงๆพามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์ 6,332 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานราคาแสนต้นๆไม่ควรพลาดเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยนะ เสียงท่อนุ่มๆนะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เราเปิดไว้ 119,000 บาทนะครับ ข้อมูลตัวรถผมแปะไว้ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ